เอ้ย จะหมดเวลาแล้วอะ ข้อนี้ละกัน เอ้า หมดเวลาเอานักเรียนทุกคนวางปากกา ปิดเทอมใหญ่กำลังมา ครูขอให้ทุกคนโชคดี สอบเสร็จพอกันที่7 วันอันตราย อิบอายกว่าไฟไหม้คือไฟนอกจากบ้าตายนั่งโง่ในห้องสอบเหมือนสมองไม่สบายเพราะเรามุ่งอย่ามีสเต็ปแล้วก็เลยเจ็บไปมีสไตล์เป็นไงบ้างเพื่อนข้อสอบจากนรกเทอมนี้สบายสบายเหมือนข้อสอบเด็กทารกทำฟิสิกส์คณิตศาสตร์จะไม่ต้องใช้กระดาษทดเก่งขนาดนั้นเลยโอ้ยเวนประชดอ่านหนังสืออาทิตย์เดียวจะไม่ได้ครบทุกเรื่องก็ตอนเรียนในคลาสนั้นไม่ตั้งใจไงล่ะเพื่อนวันหลังดูเราเป็นตัวอย่างจำที่กูสอนได้ครบเครื่องครูสอนว่าอะไรสอนไม่รู้เรื่องเชียบช่างมันไปเทอมและบอกลากองหนังสือกับการบ้านที่เยอะแยะไม่ต้องมาโรงเรียนฟังเสียงเพื่อนคุยเจาะแจ๊ะและไม่ต้องขอวอยคิดวิเคราะห์แยก
ธนาคารก็ไม่ส่งเล่นเกมไปทั้งวัน ติดสู้ไปด้วยกันลาดีดาดีดาลาดีดาดีดีคะแนนเก็บในห้องก็ไม่มีก็มีแต่คำว่าศูนย์รอมอสอลาดีดาดีดีลาดีดาดีดา